กลับมาเบรกที่สามตรงนี้กับพี่เชาชาวลิตย่อมดอนเรื่องราวของสุขภาพใจและกายกันครับในเบรกสุดท้ายเราไปติดตามเดือนสิงหาคมวันแม่แห่งชาติโดยสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นเจ้าภาพจัดงานเฉลิมพระเกียรติปีนี้มีกิจกรรมเพื่อคุณแม่ต่างจังหวัดด้วยการจัดฝึกอบรมอาชีพในรูปแบบต่างๆเดี๋ยวในช่วงท้ายๆเราจะนำเสนอกันนะครับแต่วันนี้ที่สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จัดให้มีงานแถลงข่าววันแม่แห่งชาติที่จะมีขึ้นในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ห้องจูบิรี่บอลรูม อิมแพคเมืองทองธานีจังหวัดนนทบุรีวันนี้มีแม่ดีเด่นลูกกตัญญูและศิลปินดารานักร้องมาร่วมงานอย่างมากมายครับ
อดอยากปากแห้งจนซีดเสียวกินแต่เปรี้ยวข้าวหวานถ้าไม่ได้ แม่ถนอมต้องเสี่ยงเลี้ยงลูกไว้ ตั้งแต่ในท้องแม่ ตั้งเก้าเดือนใช้แปล
สัปดาห์วันแม่เราจะเริ่มพิธีเปิดสัปดาห์วันแม่ในวันที่หนึ่งสิงหานะคะค่ะแล้วก็เราจะมีกิจกรรมที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือ สานฝันปันอาชีพสู่ความยั่งยืนนะคะในส่วนของ ที่ท่านประธาน ส่งไปยังภาคต่างๆนะคะตรงนี้เนี่ยเราก็จะมี ทั้งกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะคะมีกรมพัฒนาสตรีและครอบครัวของพมนะคะ ในการมาช่วยกันฝึกอาชีพให้กับคุณแม่แล้วก็ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือในการสร้างอาชีพ ค่ะการจัดงานวันแม่ของสภาสังคมนะคะเราจัดมาเป็นปีที่ห้าสิบแล้วค่ะค่ะในการจัดงานปีนี้นะคะเรามีการมีความสำคัญในการจัดงานคือเป็นการเทิดพระเกียรติและแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะพระซึ่งเป็นแม่มิ่งแห่งชาติของปวงชนชาวไทยนะคะและก็มีวัตถุประสงค์ในการยกย่องบทบาทของแม่นะคะค่ะในการจัดงานวันแม่ของเราในปีนี้นะคะทางกรมพัฒนาฝีมือแรงงานที่จะลงมาช่วยเรานะคะฝึกอาชีพให้กับองค์กรสมาชิกของเราที่มีอยู่ทั่วประเทศเรามีองค์กรสมาชิกอยู่แปดร้อยกว่าองค์กรทั่วประเทศนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการ ร่วมมือร่วมพลังกันของแต่ละหน่วยงานนะคะในการที่จะมาช่วยให้คนที่กำลังต้องการอาชีพต้องการเป็นส่วนหนึ่งในในครอบครัวในการหารายได้เลี้ยงครอบครัวเนี่ยค่ะมีอาชีพที่เกิดขึ้นจริงๆ
โครงการฝึกอบรมอาชีพแก่คุณแม่จะมีทั้งหมด ยี่สิบ ภาค เรียกว่าลงพื้นที่ทุกภูมิภาคในประเทศไทย ทั้งภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคใต้ รวมไปถึงภาคตะวันออกและภาคตะวันตก วันนี้ทีมงานของเราจึงขอไปติดตามบรรยากาศในการฝึกอบรมอาชีพแก่คุณแม่ที่อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานี ซึ่งการอบรมวันนี้เป็นวันสุดท้าย การทำน้ำมันเหลืองเพื่อนวดบรรเทาอาการปวด คุณผู้ชมครับทีมงานลูกหนังติดล้อและพี่เชาชาวลิตย่อมดอนวันนี้มาที่วัดชัยสิทธาวาสซึ่งอยู่ภายในอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีนะครับ วันนี้นะครับพี่เชามาติดตามนะครับเรื่องราวของการฝึกอบรมอาชีพ เนื่องจากด้วยวันแม่แห่งชาติในเดือนสิงหาคมนะครับทางด้านสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับก็ได้มีการเปิดอบรมนะครับอาชีพต่างๆนะครับให้กับบรรดาคุณแม่นะครับทั่วประเทศไทยนะครับวันนี้พี่เชามาที่อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีนะครับเป็นการฝึกอบรมนะครับให้กับชาวพี่น้องที่ป้าน้าอานะครับและบรรดาคุณแม่นะครับนี่เป็นโครงการจากทางด้านสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับด้านในนะครับเขาจะมีการทำเป็นน้ำมันนวดสูดดมและก็ผ่อนคลายสำหรับร่างกายนะครับน่าสนใจบรรยากาศนะครับในการที่จะมีการทำน้ำมันเหลืองดังกล่าวว่าขั้นตอนเป็นอย่างไรและก็ได้ความรู้นำไปปฏิบัตินำไปเป็นการเสริมอาชีพนะครับและเราก็จะได้พูดคุยกับทางด้านผู้นำด้วยนะครับและก็คนที่เชื่อมโยงกับโครงการนี้ว่าเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวไปติดตามกันเลยนะครับกับพี่เชาในส่วนของการติดตามผู้ฝึกอบรมอาชีพนะครับวันนี้เรามาที่อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีครับ
มันเป็นของที่ไม่เน่าไม่เสียต้นทุนก็ไม่ได้มากมายอะไร สามารถฝึกอาชีพแล้วก็ดำเนินการต่อยอดไปได้จริงๆค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ก็ต้องขอ
พอดีทางสภาสังคมสงเคราะห์ภาคหนึ่งได้มาประสานงานว่าอยากจะขอใช้สถานที่เพื่อเปิดเวทีวันนี้ค่ะก็เลยเอาเครือข่ายทั้งเจ็ดอำเภอมาฟัง เจ็ดอำเภอในสามวันที่ผ่านมาจะมาครบ ขณะนี้โค้ชอำเภอรับไปหมดแล้วถ้าเผื่อที่ไหนอยากทำต่อยอดก็จะมาประสานงานตรงนี้ค่ะจากสามสิบห้าชมรมที่ป้านาเกษียณมาตอนนี้ทำได้ถึงสองร้อยกว่าชมรม มันจะเป็นอะไรที่ผู้สูงอายุมีความสุขจากการที่เขาไม่เคยรวมกลุ่มก็มารวมกลุ่มและทำในสิ่งที่เขาชอบป้านาก็หาสิ่งที่เขาชอบมาให้ประสานงานไปก็จะเกิดเวทีแบบนี้ค่ะมันเป็นการที่ว่าผู้สูงอายุช่วยผู้สูงอายุด้วยกันนะคะป้านาเกษียณมายี่สิบสามปีแล้ววันนี้อายุแปดสิบสาม ค่ะแล้วมีสองร้อยห้าชมรม คนที่มาวันนี้มีอำเภอเมืองอำเภอสามโคกอำเภอลาดหลุมแก้ว ค่ะ ค่ะเนื่องจากมันอยู่ฝั่งนี้และปทุมธานีจะถูกกั้นด้วยแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งโน้นจะมีอีกสี่อำเภอแต่สี่อำเภอมาเมื่อวันที่แปดวันที่เจ็ดวันที่แปด วันนี้วันที่เก้าก็กลายเป็นฝั่งนี้ค่ะ ค่ะป้านามีเครือข่ายแล้วก็ เขาจะเป็นคนมาบอกว่าเขาอยากรู้เรื่องอะไรเขาต้องการ ในพื้นที่เขามีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเดี๋ยวมันก็จะเกิดงานขยายผล นั่นหมายความว่า ก็จะมีคนมาบอกป้านาว่าตรงนั้นอยากทำตรงนี้อยากทำทุกเรื่องค่ะไม่ใช่เฉพาะเรื่องนี้ก็เรื่องคุณภาพชีวิต เราอยากให้ผู้สูงอายุกลายเป็นพลังที่สังคมมองว่ามันเป็นภาระแต่ป้านาจะเป็นส่วนที่ว่าปลุกให้เขารู้จักคุณค่าของตัวเองแล้วก็ไปบอกต่อถ้าเราลุกมาช่วยตัวเองและให้สังคมมีที่ให้เรายืนเราจะต้องอยู่อย่างมีคุณภาพคือไม่ต้องเป็นภาระลูกหลานหนึ่งสองไม่ต้องเป็นภาระท้องถิ่นการรักษามีอยู่สี่ขั้นตอนส่งเสริมป้องกันเราเน้นได้เราทำได้เราไม่เกิดโรคได้ รักษาเป็นเรื่องของทางสาธารณสุขเป็นเรื่องของทางรพสตก็เป็นภาคีเครือข่ายเราค่ะฟื้นฟูกลุ่มนี้ก็จะไปช่วยระดับหนึ่ง แล้วณวันนี้ป้านาจะบอกทุกคนว่าอย่าเพิ่งท้อแท้ยังมีวัดชัยเนี่ยคอย support อยู่ใครอยากรู้เรื่องอะไรให้มาหาป้านาหรือไม่บอกให้ป้านาไปหา ยินดีค่ะเราก็มีความสุขมากตรงนี้ค่ะ
มันก็จะวิวัฒนาการตามตลาดทั่วไปจะมีหัวสเปรย์หัวลูกกิ้งหัวชานะคะแล้วแต่เราไปเลือกดิฉันจอมขวัญนิยมแก้วนะคะเป็นประธานประสานงานส่วนภูมิภาคหนึ่งของสภาสังคมสงเคราะห์นะคะซึ่งก็จะดูแลในสี่จังหวัดนะคะปทุมธานี แล้วก็ชัยนาทสุพรรณบุรีแล้วก็อุทัยธานีนะคะคือวันนี้ก็ได้ทำการฝึกอาชีพนะคะก็คือเพื่อ สตรีที่ด้อยโอกาสหรือว่าสตรีที่ต้องการมีอาชีพเสริมวันนี้จะพาทุกท่านนะคะมาดูเกี่ยวกับการทำน้ำมันเหลืองซึ่งเป็นกลุ่มของสตรีที่อยู่ในชมรมของสภาผู้สูงอายุจังหวัดปทุมธานีนะคะแต่ละหน่วยก็คือส่งมาจากแต่ละอำเภอการฝึกอาชีพของน้ำมันเหลืองในครั้งนี้ค่ะมันเป็นมันสามารถที่เราจะไปต่อยอดได้นะคะให้แต่ละชุมชนแต่ละชมรมต้นทุนก็ไม่มากแล้วของเนี่ยก็สามารถเก็บไว้ได้ไม่บูดไม่เน่าไม่เสียเก็บได้เป็นปีโครงการที่ต่อยอดกลุ่มสตรีผู้สูงอายุแล้วก็สตรีที่ด้อยโอกาสในจังหวัดปทุมธานีนะคะที่ทางสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จัดขึ้นก็คือโครงการสานฝันปันอาชีพเพื่อความยั่งยืนอันมาเนื่องจาก วันที่สิบสองสิงหานะคะซึ่งเป็นวันแม่แห่งชาตินะคะโครงการนี้อยากสนับสนุนให้แม่ทุกท่าน นะคะ มีอาชีพเสริมมีความยั่งยืนต่อให้ท่านเป็นแม่บ้านอยู่บ้านท่านก็สามารถทำได้
เป็นผู้จัดการการอบรมฝึกอาชีพแก่คุณแม่และคนสูงวัยในพื้นที่ทีมงานของเราก็ขอให้คุณแม่ทุกคนมีสุขภาพร่างกายและใจแข็งแรงตลอดปีตลอดไปนะครับ
บนถนน ที่ยาวไกลมองออกไป สุดปลายฟ้า
ชื่อปภาดาชัยริมเวียงนะคะมาจากชมรมผู้สูงอายุหมู่สามตำบลบางพูนอำเภอเมืองค่ะได้ความรู้เป็นอย่างมากเลยค่ะเพราะเนี่ยเรามาได้เรามาด้วยความ
แสงตะวันส่องออกมา ทำให้ฟ้า ดูสดใส ในวันนี้ ที่เธอเศร้า มีความเหงา
เต็มใจแล้วก็
ในหัวใจ
ผู้สนับสนุนของเรานะคะเราขอบคุณมากๆเลยจะเอาไปต่อยอด
น้ำตา ที่เคยไหล แต่หัวใจ
แล้วก็เอาไปทำ
ต้องไป
นะคะเพื่อส่งเสริมอาชีพ
ต่อ ขอให้เธอจงเข้มแข็ง ขอให้เธอจงสู้ต่อไป แม้ เส้นทางลำบากยากเย็นเพียงใดมืดแค่ไหน ยังมีแสงไฟปลายทาง จับมือ กันไว้และไปด้วยกัน เส้นทางแห่งฝัน ของเราคงอยู่ไม่ไกล แต่เราไม่ท้อขอเพียงมีกำลังใจ ฟ้ายังสดใส ก้าวไปให้ถึงดังที่ฝัน